สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ เรามาต่อกันให้จบในเรื่องของการผันคำนามนะครับเพื่อนขาการขันการผันคำนามหรือว่า substantiv นะครับเพื่อนขาอันนี้กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับเพื่อนๆขากลุ่มที่ห้าเนาะกลุ่มที่ห้าจะอยู่ในจำพวกของ ett นะครับเพื่อนๆขา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเอกสารของคุณครูสมพิษนะครับเพื่อนๆขาจากเพื่อนเรียน เอส เอฟ อี เนาะ กลุ่มที่ห้ามาถึงกลุ่มที่ห้ากลุ่มสุดท้ายในการผันคำนามหรือว่า substantiv เนาะคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่เนาะการผันก็เหมือนเดิมทุกคลิปก็พูดทุกคลิปเนาะการผันสี่ช่องนะสี่ช่องเลยนะ singular อ่า อ่าลืม สิ่งเดียวอันเดียว singular plural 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 มากกว่าหนึ่งนั่นเองนะหนึ่งเดียวอันเดียวนั่นเองนะ obestämd form ไม่เฉพาะเจาะจง bestämd form เฉพาะเจาะจงนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ่ากลุ่มที่ห้านี้จะเป็นกลุ่มของพวก ett ที่ลงท้ายด้วยสระเมื่อเราผันเป็น plural หรือว่าพหุนามให้เติม n ลงท้ายนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เรามาดูกันตัวอย่างแรกนะเราผันก็เหมือนเดิมนะนะก็จะผันแบบว่า singular obestämd form ไปเป็น bestämd form เสร็จก็ singular ไปเป็น plural นะครับเพื่อนๆขาเนาะ ตัวอย่างแรกนะคะ ett äpple ett äpple apple นั่นเองนะเพื่อนๆขา apple เนาะถ้าเราจะผัน obestämd form ของ singular ไปเป็น bestämd form ของ singular เนี่ยให้เราเติมตัว t ลงท้ายไปนะครับเพื่อนๆขาเป็น äpplet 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 เนาะครับเพื่อนๆขาเนาะเติมตัว t ไปตัวเดียวเนาะ ถ้าเราจะผันจาก singular ไปเป็น plural ตามที่คุณครูสุพิษได้เขียนไว้ก็คือให้ให้เราเติมแค่ตัว n ไปนั่นเองเพื่อนๆขาเป็น äpplen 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 อันนี้เลยครับเพื่อนๆขาเราจะไปสับสนกับกลุ่มที่สี่บางทีกลุ่มที่สี่นะเพื่อนๆขาเนาะกลุ่มที่สี่นะเดี๋ยวให้ดูนี่นี่นี่กลุ่มที่สี่ที่มันลงท้ายด้วย bestämd form ของ plural นั่นเองเพื่อนๆขานะ แต่ไม่ใช่นะตัวนี้มันเป็น obestämd form ของ อ่า plural นะครับเพื่อนๆขาถ้าเราจะผันจาก obestämd form obestämd form ของ plural ไปเป็น bestämd form ให้เราเติมตัว o ไปแค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆขาเป็น äpplena äpplena เพราะมันมี n อยู่แล้วไงเพื่อนๆขาเพราะว่าอ่าถ้าเราจะผันจาก singular ไปเป็น plural เราเติมแค่ตัว n เนาะเพื่อนๆขาเติมแค่ตัว n ตัวเดียวถ้าเราจะผันไปเป็น bestämd form เราแค่เติมตัว o ไปตัวเดียวเนาะเพราะมันมีคำว่านะอยู่แล้วไงเนี่ยไงนะ เอามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ett frimärke Ett frimärke อันนี้น่าเป็นแปลว่าสแตมนะเพื่อนๆขาแปลว่าสแตมเนาะผันจาก obestämd form ไปเป็น bestämd form ให้เราให้เราเติมตัว t ไปตัวเดียวเป็น frimärket frimärket ตัว t นะลงนะสักหน่อยนะออกเสียงสักหน่อยเนาะถ้าเราจะผันจาก singular ไปเป็น plural ให้เราเติมตัว n ลงท้ายไปเป็น frimärken frimärken นี่นะ ถ้าเราจะผันจาก obestämd form ของ plural ไปเป็น bestämd form ของ plural เราเติมตัว o ลงท้ายไปตัวเดียวเป็น frimärkena frimärkena นะครับเพื่อนๆขาเนาะเอาตัวอย่างนี้จะทันไหมเดี๋ยวมาดูเนาะ ett kvitto ett kvitto แปลว่าเขาเรียกอะไรแล้วใบเสร็จเนาะใบเสร็จเนาะ เป็นอ่ะอันนี้เติมตัว t ไปตัวเดียว kvittot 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 อันนี้เติมตัว n ไปตัวเดียว kvitton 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 kvittona kvittona นะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะมีไม่กี่คำเนาะ เรามาต่อกันอีกนิดนะครับมีไม่กี่คำนะกลุ่มนี้เนาะ คำต่อไปเป็น ett piano ett piano ett piano คือเปียโนนั่นเองนะเปียโนนั่นเองนะเพื่อนๆขาเนาะอันนี้ผ่านไปเติมตัวแค่ตัว t เป็น pianot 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 ผันต่อไปเป็น pianon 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 เนาะเป็นของ plural เนาะ obestämd form plural ทีนี้ bestämd form plural เติมแค่ตัว o เป็น pianorna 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 นะค่ะเพื่อนๆขาเอาอีกคำ ett hjärta ett hjärta ett hjärta แปลว่าหัวใจนะครับเพื่อนๆขา hjärta เนาะ อันนี้เป็น obestämd form เนาะผ่านไปเป็น bestämd form ของ singular เป็นเติมแค่ตัว t ไปตัวเดียวเป็น hjärtat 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 เอาผันไปเป็นอ่า plural หัวใจหลายดวงเป็น hjärtan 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 อันนี้ไม่มีการผันสงสัยน่าจะไม่มีนะ <laughs> bestämd form นะ นะครับเพื่อนๆขาเอาเอามันมีพิเศษด้วยนะครับเพื่อนๆขา เอามาดูพิเศษนะน่าจะเป็น ett öra öra แปลว่าหูเนาะ öra หู Örat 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 หูเนาะ öron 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 เออเออไม่ใช่เออรุ่น öron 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 เป็นหูสองข้างเนาะ öron öronen öronen อ่านี่ไม่มีเติมหน้านะที่มันเป็นพิเศษอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นอ๋ออ๋อที่มันทำไมมันพิเศษนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ๋อมันอ๋อมันอันนี้ด้วยนะมันจาก öra มันเปลี่ยนเป็นอ่าเปลี่ยนเสียงสระไปเลยเป็น öron นั่นเองนะอันนี้เป็นกลุ่มพิเศษเนาะหูตาก็เหมือนกัน ett öga ตาเดียว ett öga ตาเดียวเนาะอันนี้ตาเดียวแบบ bestämd form เป็น ögat อันนี้เติมตัว t ไปเหมือนเดิมนะ ögat ögat ถ้าผันไปเป็นอันนี้คือเหมือนการเสียงสระไปเลยนะเปลี่ยนรูปไปเลยนะเป็น ögon ögon ตาสองดวงตาสองลูกลูกตาสองลูกอะไร ögon นะเพื่อนขา ถ้าเป็นอ่า bestämd form อุ ögonen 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 ส่วนมากถ้าส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเขาจะใช้ bestämd form ค่ะเพื่อนๆขานะ ส่วนต่างๆของร่างกายถ้าเขาพูดถึงส่วนต่างๆของร่างกายส่วนมากแล้วก็จะเป็น bestämd form ที่เราได้อ่าได้ยินส่วนมากก็ öronen ögonen händerna ส่วนมากจะลงท้ายด้วยแบบว่าเออ bestämd form เนาะถ้าพูดถึงเรื่องของร่างกายนะครับเพื่อนๆขาเนาะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วเพื่อนๆขา ในที่สุดก็จบนะครับเพื่อนๆขาห้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆขาให้เพื่อนๆจำแค่หลักการการผันนะครับเพื่อนๆว่าเราต้องเติมอะไรเราต้องตัดอันไหนเนาะถ้าเราให้เหมือนที่นายพูดทุกคลิปเลยถ้าเราจะจำคือจำก็ได้ถ้าใครจำได้ทุกทุกช่องก็คือดีแต่คือถ้าจำไม่ได้คือจำแค่วิธีการผันนะวิธีการเติมวิธีการตัดเนาะอันนี้คือสี่ช่องนะช่องแรกคือจะมี en หรือ ett เนาะนำหน้าเนาะมีเป็น obestämd form เนาะ อ่าช่องสองของ singular ก็จะเป็นส่วนมากก็จะลงท้ายด้วย en หรือว่า et เนาะ อ่าไอของ plural ก็มันมีแตกต่างกันแต่ละกลุ่มนะตามที่นายได้ทำคลิปไปแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นอ่ะ plural ของ bestämd form ส่วนมากจะลงท้ายด้วยคำว่านะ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 ครับเพื่อนๆขาเนาะ นี่แหละครับเพื่อนๆขาเนาะทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละเพื่อนๆการผันคำนามนะเพื่อนๆขาต้องมัน ถ้าเราใช้บ่อยๆมันก็จะมาเองนะครับเพื่อนๆขาถ้าเราใช้บ่อยๆใช้ซ้ำๆเนี่ยมันก็จะมาเองมันก็จำได้นะถ้าจำไม่หมดก็คือนายก็จำไม่ได้นะนายก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคือแต่แต่ก็คือถ้าเราคำไหนที่เราใช้บ่อยคือมันก็มาเองไงมันก็มาเองนะครับเพื่อนๆขา นายก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับเพื่อนๆขา เรียนรู้ไม่มีวันหยุดนะครับรอดูกันว่าคลิปต่อไปจะเข้าเรื่องอะไรนะเรื่อง substantiv คือเยอะมากนะครับเพื่อนๆขาเดี๋ยวบางทีนายก็จะไปหาแบบฝึกหัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆขาเพราะถ้าทำแบบฝึกหัดเยอะๆบ่อยๆคือมันก็จะเป็นการฝึกฝนนั่นเองนะครับ นายคิดว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮโด